คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นของการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับเนื่องจากเป็นการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เจ้านี่ฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองทำลายร่างกายซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะปริมาณการใช้ก็มากเสียเหลือเกินผมก็เลยหันมาใช้นี่ฮะหน้ากากผ้าแทนครับแต่ปัญหาก็มีว่าเจ้าหน้ากากผ้านี้จะสามารถใช้ป้องกันไวรัสแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงหรือไม่วันนี้ผมบุกมาที่นี่ฮะคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาหาคำตอบแล้วมาบอกต่อกันครับ สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับดรจิตติมา
ค่ะ
ดรแอบถามหน่อยอยากคำตอบไปบอกผู้ชมนะฮะอย่างหน้ากากผ้าอย่างของผมอย่างของดรเอง
ค่ะ
กันไวรัสโควิด สิบเก้า ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหมฮะ
คือจริงๆมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของหน้ากากผ้านะคะหน้ากากหน้ากากผ้าโดยทั่วไปสองหรือสามชั้นเนี่ยค่ะก็จะสามารถกัน
ครับ
ฝุ่นละอองขนาดเล็กได้บ้างบางส่วนนะคะแล้วก็กันตัวละอองฝอยคือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าไวรัสอะค่ะเขาไม่ล่องลอยเป็นตัวเดี่ยวๆอยู่ในอากาศเขาจะมีตัว
อืม ครับ
carrier หรือว่าตัวที่จะพาเขาไปค่ะเช่นละอองไอน้ำละอองฝอยของพวกน้ำลายหรือว่าเวลาเราพูดเราจะมองไม่เห็นนะคะมันจะเป็นฝอยเล็กมากๆไม่มีเขาจะไม่มากับคือเขาไม่ลอยเดี่ยวๆอะค่ะเขาก็จะมีตัวฝุ่นจริงๆตัวฝุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวพาเป็นพาหนะของไวรัสเลยที่ดี
อืม อากาศธรรมดาแบบนี้ไม่มี ครับ ฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะหันมาใช้หน้ากากผ้าเพราะถ้าหน้ากากแบบนี้หลายคนบอกว่าตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดีจ่ายกันทุกๆวันเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แบบนี้เราจะทำยังไงได้มั่งฮะ
เออจริงๆหน้ากากอนามัยใช้แล้วทิ้ง
อืม
ก็จริงๆคุณภาพไม่ได้ดี
แบบนี้นะฮะ
ไม่ได้ดีเท่า เอ็น เก้าสิบห้า นะคะแต่ทีนี้ถ้ากลับมาเรื่องหน้ากากผ้าหน้ากากผ้าที่กันได้น้อยกว่านะคะเออก็เราก็มันก็เลยเป็นเหตุให้ให้มีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ก็คือโพลิเมอร์มันเรียกว่าเป็นสารโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่โพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกแบบที่เรารู้จักกัน
อ๋อแล้วคนนึกถึงพลาสติกอ่าไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ค่ะจะเป็นคนละแบบมันจะเป็นสารที่เป็นสารประกอบในยาจากที่เติมอยู่ในยากินยาฉีดยาพ่นจมูกเราก็ทำส่วนผสมขึ้นมาใหม่เหมือนคิดสูตรขึ้นมานะคะเพื่อให้มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองของหน้ากากผ้าได
ครับ อืม้เดี๋ยวผมดูแบบนี้คือฉีดเอาเหรอฮะ
ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองฉีดให้ดูมีหน้ากากผ้า
อ๋อดรเตรียมหน้ากากผ้ามาให้ดู
ใช่ใช่
แสดงว่า
อันนี้เป็นหน้ากากผ้า
เราใช้ ในชีวิตประจำวันด้วยการฉีดง่ายๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฉีดให้ดูนะอันนี้เป็นหน้ากากผ้า
อ๋อฉีดไปเลยฉีดปริมาณเท่าไหร่ฮะคือให้ทั่ว
ใช่ฉีดก็คือฉีดให้ทั่วค่ะโดยปกติถ้าหน้ากากไซส์ปกติก็จะประมาณสิบสองปั๊มก็จะทั่วค่ะแล้วเราก็ทิ้งให้แห้งนะคะหรือว่าจริงๆถ้าใครใจร้อนอ่ะเอาไดร์เป่าผมเป่า
อืม ครับ
เออแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะ
ดรครับพอฉีดปั๊บเนี่ยมันสามารถกันได้มากน้อยขนาดไหน
เออก็จะได้เคยเคยทดสอบจะได้มากกว่าเอ่อหน้ากากเดิมที่เป็นหน้ากากพื้นก่อนฉีดเนี่ยเพิ่มขึ้นแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ใช่ทุกชนิดหน้ากากทุกชนิดจะได้ประสิทธิภาพแบบนี้นะคะมันคือมันดีขึ้นกว่านะกว่าที่ไม่ฉีด
ว้าว ครับ อืม
โอเคแต่ว่าดีขึ้นเท่าไหร่แล้วแต่ประเภทหน้ากากเลย
ครับก็เป็นการนำเทคโนโลยี
ค่ะ
มาดัดแปลงปรับแปลงให้ชีวิตเราเนี่ยพัฒนาให้มันดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ลดปัญหามลภาวะที่สำคัญลดรายจ่ายในกระเป๋าคุณได้เป็นอย่างดีและก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยขอบพระคุณดรนะครับ
ค่ะ ปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฉีดพอดีพกมาเป็นกระสอบเลยฮะดรครับได้อยู่นะ
ได้ <laughs> ได้ค่ะดีเลยค่ะได้เลยค่ะยินดีค่ะ <laughs>